สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงณัฐนิชารอบรู้เลขที่สามสิบสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิมชาเกียรติกรเลขที่สามสามค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชลาพร นองศรีเลขที่สามสิบเจ็ดค่ะ
นะคะ เป็นนวนิยายของกฤษณาอโศกสิน ได้รับรางวัลซีไรต์ในปีพศสองห้าสองแปดค่ะ มีเนื้อหาที่เกี่ยวกับปัญหาของคนของครอบครัวในสังคมไทยส่วนใหญ่ ในเดือนพฤศจิกายนปีสองห้าห้าเจ็ด ปูนปิดทองได้ถูกแปลและตีพิมพ์ออกจำหน่ายเป็นภาษาอังกฤษโดยสำนักพิมพ์ประสานสารจำกัดค่ะค่ะ ปูนปิดทองเป็นนวน นวนิยายที่สะท้อนปัญหาครอบครัวในชีวิต สมรสที่มีปัญหาการหย่าร้างตามมาทีหลังจากการใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นย่อมส่งผลกระทบ ต่อการดำเนินชีวิตของสมาชิกในครอบครัว ด้วยสาเหตุนี้จึงทำให้เด็กที่อยู่ในครอบครัวแตกแยกขาดความรักความอบอุ่น และมีความรู้สึกที่โดดเดี่ยวปัญหาต่างๆจึงได้เกิดขึ้น เนื่องจากลูกเคยชินต่อสภาพแวดล้อมที่พ่อแม่ให้ความรักความอบอุ่นและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
แต่ความสัมพันธ์แบบนี้กลับถูกทำลายไปล้วนทำให้ส่งผลต่อพฤติกรรมการแสดงออกของเด็ก เช่น เด็กที่เคยยึดติดพ่อแม่เป็นแบบอย่างในเรื่องค่านิยม อารมณ์ ซึ่งเป็นแบบของการประพฤติปฏิบัติที่ช่วยให้เด็กมีบุคลิกภาพที่ดี แต่เมื่อสถาบันครอบครัวถูกทำลาย ลูกๆบางครั้งก็ไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปปรึกษาใคร เมื่อเผชิญกับปัญหาซึ่งอาจทำให้เขาท้อใจผิดหวัง และท้อแท้กับเรื่องที่ทำให้สะเทือนใจ จนกลายเป็นเด็กมีปัญหาได้ เช่น การประพฤติ ผิดทางเพศ ปัญหาเด็กบ้านแตก ปัญหายาเสพติด และปัญหาอาชญากรรม
เนื้อเรื่องย่อนะคะ ครอบครัวของสองเมืองและบาลีนะคะ ทั้งสองคนต่างต้องเผชิญกับปัญหาครอบครัวที่พ่อและแม่ต้องแยกทางกันอยู่ นำมาซึ่งบาดแผลแห่งความเจ็บปวดในชีวิต และได้ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างมาก เพราะหลังจากที่พ่อแม่ของพวกเขาแยกทางกัน พวกเขาได้พบเจอกับปัญหาต่างๆมากมายในชีวิตตั้งแต่เด็กๆ จนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ บาลีและสองเมืองต่างเรียนรู้และเผชิญกับปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างมีสติ และแก้ปัญหานั้นอย่างมีเหตุผล ซึ่งทั้งคู่ก็ได้มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน พยายามเติมเต็มส่วนที่ขาดหายให้แก่กัน เพื่อลืมความเจ็บปวดในอดีต และประคับประคองชีวิตคู่ ของพวกเขา ให้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบที่พร้อมจะเดินไปด้วยกันด้วยความรัก ความอบอุ่น และความเข้าใจที่สามารถถนอม เอ้ย ขอโทษค่ะ ที่สามารถยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของกันและกัน ตลอดจน รู้จักผ่อนปรนและอภัยกัน ซึ่งทั้งบาลีและสองเมืองต่างเชื่อมั่นในความรักที่มีให้กัน ที่จะสามารถเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคให้ผ่านพ้นไปได้ และพัฒนาชีวิตครอบครัวให้มีชีวิตที่ดี มีคุณภาพ และมีความสุขที่สุดด้วยตัวของพวกเขาเองค่ะ ขอบคุณค่ะ